คนโบราณเชื่อกันว่า นกแต้แวดจะนอนหงายท้องเอาขาชี้ฟ้า เหมือนประหนึ่งว่าใช้เท้ายันฟ้าไว้ สาเหตุที่นกแต้แวดต้องนอนหงาย เอาเท้าชี้ขึ้นฟ้านั้น เพราะว่ามันกลัวฟ้าผ่าฟ้าถล่มลงมา จึงต้องนอนในลักษณะแบบนี้ มันจึงต้องมีหมอนสำหรับหนุน ว่ากันว่าเป็นหมอนทองหมอนโชคลาภ หากใครได้หมอนนี้ไป ก็จะร่ำรวยเงินทอง หมอนของนกแต้แวดนั้นจะเป็นก้อนหิน ซึ่งนกแต้แวดจะเลือกสรรหินมาอย่างดี เพื่อนอนหงายแบบคนนอน เป็นเหมือนของใช้ประจำตัวของมัน เป็นของรักของหวงยิ่งนัก แม้แต่เวลามันเดิน มันก็จะเอาหมอนนี้เหน็บหัวปีกของมันไปด้วย เวลามันบิน มันก็จะคาบหมอนนี้ไปด้วย การจะหาพบเห็น หรือขโมยหมอนของมันนั้น เป็นเรื่องยากมาก หมอนของนกแต้แวดนั้น จะเป็นลักษณะแบน มีน้ำหนัก